ในปีนี้นะครับปี 2021 ก็เป็นปี ท้าทายอีกปีหนึ่งนะครับอานิสงส์จากโควิดเนี่ยทำให้ TQM เนี่ยเรามีฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นอีกกว่าล้านรายปัจจุบันนี้เรามีฐานลูกค้าถึง3ล้านรายนะครับในปีนี้เป็นปีที่เราอีกก้าวหนึ่งที่เราขยับเข้าไปใกล้สู่ความเป็น Digital Insurance Broker นะครับเราจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ launch ออกมานะครับ ตั้งแต่เดือนหน้าลงไปอีกมากมายนะครับเรื่องของการเข้าไปสู่เรื่องของการพัฒนาแพลตฟอร์มนะครับตัว TJN ซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มของ TQM ที่จะขยายฐานไปยังนายหน้าแล้วก็เอเจนต์ทั่วประเทศนะครับการทำดีลสำคัญสำคัญนะครับซึ่งปีนี้นะครับการทำ M&A ก็ดีหรือ Joint Venture ก็ดีนะครับก็น่าจะมีให้เห็นอีก 2-3 ดีลด้วยกันรวมถึงสิ่งที่อั้นไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับการก้าว step เข้าไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน CLMV โดยเริ่มต้นจากเขมรก่อนนะครับตอนนี้ก็ได้บุคลากรผู้บริหารแล้วที่จะเข้าไปดำเนินการ ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น ผลทำให้เรามีความมั่นใจในการที่ตั้งเป้าตัวเลขเติบโตในปีนี้นะครับด้วยตัวของ TQM เองนะครับ 17,250 ล้านนะครับหรือเท่ากับโตประมาณ 15% จากยอดขายนะครับส่วนถ้าเกิดผลของการดีลที่คาดว่าจะสำเร็จลงแล้วนะฮะจากการทำ M&A นะครับก็จะทำให้ตัวเลขเราเนี่ยกระโดดมากกว่านี้ครับ
เรามีเป้าหมายของ M&A ก็ต้องบอกว่าเป็นปีของ M&A ของ TQM เลยนะคะตอนนี้มีดีลที่อยู่ใน on process อยู่ 3 เจ้านะคะเจ้าหนึ่งเองที่เราเองเริ่มเข้ามาลงทุนในเขาอยู่แล้วนะคะซึ่งในประกอบงบไปแล้วก็คือ TQR Insurance Broker นะคะ ซึ่งจะสอบทั้ง 3 บริษัทที่จะทำไปในการทำ M&A เนี่ยก็จะผลักดันและก็ส่งเสริมให้ธุรกิจของ TQM นะคะขึ้นสู่เป้าหมาย ปีนี้เราตั้งไว้อยู่ที่ทั้งเราทำเองนะคะ direct รวมถึงงานที่เราทำกับ partner นะคะ TJN นะคะหรือในลาวเขมรและ M&A เนี่ยมีประมาณหมื่นล้านนะคะก็คิดว่าปีนี้เป็นปีแห่งการโต 66%นะคะในสภาพ เศรษฐกิจอย่างนี้นะคะก็อยู่ที่ 25,000 ล้านนะคะก็คงจะเป็นเป้าหมายแห่งการเป็นปีแห่งการเป้าหมายของการทำตัวเลขของ TQM ในปีนี้ค่ะ ต้องได้แนะนำผู้บริหารเพิ่มอีก 2 ท่านนะคะ ท่านหนึ่งคงมาทำเรื่องของการผลักดันการทำเรื่องของ TQM ดิจิทัลนะคะก็คือน้องนัทนะคะ ซึ่งมาจากลานประเทศไทยเข้ามาช่วยในการทำเรื่องของตัว TQM ดิจิทัลนะคะอีกท่านหนึ่งก็คือเป็นท่านที่อยู่ในวงการธุรกิจมามากกว่า 30-40 ปีนะคะพี่ตุ๋ยใจศรีนะคะซึ่งมาจากโบรกอินเตอร์นะคะก็จะมาตัวผลักดันขับเคลื่อนการทำ TQM Corporate Solution นะคะรวมถึงเรื่องของการ ทำงานคู่กันกับ บริษัทที่เราจะเข้า M&A คือ TQR นะคะในการขยายความคุ้มครองนะคะหรือว่าจัดทำเรื่อง Risk Management นะคะหาเรื่องของ Insurance Broker มาช่วยในการรับในความเสี่ยงของลูกค้านะคะก็เป็นผู้บริหารสองท่านที่ในการช่วยผลักดัน TQM ในปีนี้ค่ะ